ทุกคนครับ ทุกคนเคยเห็นหมาแบบนี้ไหมครับ แบบไหนเหรอ ไปดูกันครับ โอ้โห กัดยับเลยนะมึง ไอหมานี่ มันก็ยังมีอีกตัวนะครับ ไปดูกันเลย ฝนตกก็ยังมานอนนอกบ้าน มึงควายหรือมึงควายเนี่ย โอเคครับผมนี่ก็คือช่องใหม่ของเรานะครับผมก็คือช่อง NINE Clip นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม จะเป็นคลิปตลก นั่นแหละตลก โอเคครับไปละบ๊ายบาย ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ด้วย